อ่าโอเคครับเข้าได้ทั้ง สองถังเลยนะครับ ฉีดดับเฉยๆนะครับไม่ต้องปิดวาล์ว ฉีดเสร็จแล้วนะครับต้องถังหลอยหรือ ถอยหลังออกมานะครับห้ามหันหลังให้กับไฟเด็ดขาด โอเคนะครับพร้อมแล้วจุดครับ อ่ากดได้เลยครับกดสลักกดได้เลย ไฟไหม้ครับไปเลยครับ ฉีดแล้วถังลอยออกมาเลยครับ ถังนี้ด้วยครับอ่าถังลอยออกมา วางถังครับเพื่อนเข้ามาต่อเลยครับเพื่อนเข้ามาต่อเลย อ่ายกถังไปต่อต่อแถวด้านหลังถังแก๊สได้เลยครับ อ่าถ้าผู้หญิงยกไปแล้ววางแล้วให้ส่งลงนะครับจะมีเหตุ วางถังลงครับแล้วกด แล้วปลดสลัก ปลดสลักรอไว้เลยครับปลดสลักแล้ว เข้าไปครับเข้าไปต่อเลยครับ อ่าโอเคถอยหลังมา ไปด้านหลังครับ วางถังลงครับแล้วกดพอแล้วครับเดี๋ยวเรารอบหน้ารอบหน้า เวลากดมองดูที่ไฟด้วยนะครับไม่ใช่หลับตากดนะครับ ว่าเห็นว่าไฟดับหรือไม่ดับนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำงานนะครับต้องลืมตาตลอดนะครับ กดลงไปเลยครับกด เอาไม่ออกปิดถังใหม่ เดี๋ยวมันอาจจะมีเรื่องอยู่ เขย่าเขย่าถังนิดนึงนะครับ เอาเอาถังอื่นไปก่อนเลยครับ เนี่ยครับตรงนี้ก็มีถัง เอาเอาไม่ต้องแถมครับ ว้าวว้าวว้าวหมดแล้ว หมดยังอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวต้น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  ดับทางซ้ายเลยครับดับสองถังเลย มาเดี๋ยวก่อนนะครับพอ หรือดับครับ อ่ายกถังครับ ต่อที่ อ่าดูนะครับว่าไฟหรือของเหลวนะครับจะจุดติดที่ไอนะครับไม่ได้ติดที่ ฐานน้ำมันนะครับไม่ได้ติดที่ตัวน้ำมันนะครับดูเห็นไหมครับตกลงติดที่ไหนครับ ที่ไอนะครับอ่าหมุนเข้าในทิศทางเหนือลมนะครับอ่าลมพัดหัวนิดนึงนะครับเข้าไปถ้าฉีดใกล้มากเกินไป เป็นไงครับน้ำมันเป็นไงกระเด็นออกนอกฐานไหมครับกระเด็นนะครับการใช้ผงเคมีในการดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับต้องใส่เยอะๆนะครับ
ใครยังไม่ดับนะครับ
ประจำถังเลยครับใครที่ดับแก๊สแล้วก็ลองดับน้ำมันดูบ้างครับ ประจำถังถัง
ใครยังไม่ดับนะครับ ให้ออกมาดับด้วยนะครับ
ไปหาผู้ไก่นะครับไปหาพี่ไก่ อ่า
ไม่ต้องกลัวนะครับ
ซ้ายขวาครับ อ๋อ ถังลอยออกมา อ่าไปเร็วครับวิ่งครับดับเพลิงต้องแข็งแรง ดูทิศทางลมชิด อ่าโอเคครับถังลอยออกมา อ่าไปทางขวาแล้วครับลงไปทางนู้นแล้ว อ่าโอเคครับชิด พอแจมเดี๋ยวก่อน อ่าโอเคครับจุดครับ อ่าลงไปทางด้านนู้นแล้วครับไปทางขวานะครับหาพี่ไก่นะครับวิ่งครับดับเพลิงต้องวิ่งครับแข็งแรง เอาวางถังลงแล้วกดเลยครับ กด อ๋อ ถังลอยออกมาครับ วางไว้ก็ได้เดี๋ยวเพื่อนผู้หญิงจะได้ไปใกล้ๆใกล้ๆโอ้โหแข็งแรงจริงๆนะครับพนักงาน Gold Press นะครับ เข้าไปอีกครับเดินหน้าไปอีกอ้าวไม่ดับไม่ดับช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็ว หมดแล้ววางถังนอนไว้เลยครับนอนถังไว้เลยครับนอนถังไว้เลยครับเดี๋ยวจะได้รู้ว่าไหน เอาเอาถังใหม่ครับวางไว้ครับ เอาเพื่อนช่วยเลยครับยืนดูทำไมครับช่วยดับหน่อยเร็ว